สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ แฟนเพจถ่ายเล่นๆและช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ วันนี้เราจะไปบริจาคน้ำ ให้โรงพยาบาลสนามนะครับ
ยังหอมแล้ว
บอง ยังไม่ได้แต่งตัวอีก
ยังไม่มาเชื่อกัน จะเป็นลีลานะบอก
วันนี้อยู่กับทีมงานลำไหลนะครับ กำลังขนของขึ้นครับฝั่งนู้นก็มีนะครับ
หน้าตาคุยกับใคร แต่พอได้ใหญ่ขึ้นด้วย
ไอ้ ได้หม้อบริจาคอยู่ไหนนะ
ฮะ
หม้อบริจาคอยู่ไหน
วัดโสปุน
วัดโสพลกับสนามชนไก่
วัดโสพลกับสนามชนไก่ น้องไม่งามสองใช่ไหม
เราไม่งามสอง
เฮ้ยพี่วะ
เดี๋ยวมาใส่หลานพายที่สระสีนี่เรา
รวมยอดได้อย่างว่าได้เท่าไหร่
พี่วีเอ็มได้นับไหม
เดี๋ยวไม่นับเลย
ซื้อมาไม่หมด
มันยังไม่แน่ยอดมันยังไม่นิ่ง
ตอนนี้ยอดน้ำยังไม่นิ่งนะครับ
ประมาณ150แพ็ค
นั่นนี่กับอุทกภัยภัยแรงเลยเนี่ย ดูนี่
เกิดน้ำท่วม
ดูนี่ไปซื้อขวดที่ร้านเสน่ห์มาดีกว่าเนาะแล้วก็มาจอกเอาโอ่งหาว่าเองเนาะ
คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ ยามวิกฤตนี้ต้อง ช่วยกันนะครับ
อันนั้นล่ะ
อันนั้นมาเรื่อยๆกัน
เป็นน้ำใจคนไทยนะครับ
อย่ามาไกลเต็มนี่นะเต็มกันเลย หอมนะบอง
แกอยู่ข้างบนนะแกหอม
โอ้โห จะเป็นไอ้ทาแป้งลีลาจริง
มันเป็นอะไรยกออกน้ำมันเป็นยังไง
มันจะโคตรแล้วอยู่
มา ซอยกัน
เอาไปลงออกวะ
เออเก็บไว้ ลงไปใส่นี่
เอาขนไปใครอยากไป
เอาไปอีกไหม
เอามาจริง
ใส่ไปเลย
อีกสอง
อีกอันนั้นนะ
อันนั้นก็คือ
คืออีกตับหนึ่งด้วยนี่
อ๋ออีกตับหนึ่ง
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ
มันเอาไม่งามนั่ง
เป็นน้ำใจล้วนๆนะครับ มอบบริจาค
เทินก็ทำไมไม่ใส่ไปให้หมด
น้ำ ให้คนกับ
โหลดเลย
เนี่ยมันจะได้ไปแบ่ง
ที่ มาต่างจังหวัดกักตัว
เอาไปสองพันจะแบ่งไปยาก
ในเขตพื้นที่นะ
มายืนหนูหน่อยนิดหน่อยหน่อยยกมือหน่อยหน่อย
อีกสี่อันอีกสองอันแล้วก็ใส่รถนั่น
ไปขึ้นไปอยู่
เออ เอออีกสองอันเลยไม่มี อ๋อ นั่นอยู่ในรถ
นั่นใส่คันหนึ่งใช่ไหม
อันนี้ใส่คัน
เอาไปไหนนะ ฮะ วิ่งไปไหนนะ
โอ้ยไม่ต้องมาช่วย
ใครเยอะไอ้คนช่วยนะใครเยอะ
รวมด้วยช่วยกันนะครับ ลูกหลาน
ทำไมอยาก
เอาเสื้อสีชมพูทำอะไรนะอยากขึ้นเหมือนกันนะ
ไม่ต้องช่วยเลย
โอ้ได้คืนไปแล้วเนี่ย
อยากช่วยอ่ะ
ช่วย
ช่วยลง แม่อีก็ขึ้นไปก็
ไอ้มาร์คกับไอ้หมวย
แม่ลงลูกลงไม่เอา
อยากช่วยหรือไปกวนเขาน่ะ
ลงเร็วลงมา ลงมา ทำงาน
คำรามด้วย
เขาทำงานมานี่
หลังนี้เลย เอาไง
ปกติเนี่ยมะนาวต้องโผล่มาเนี่ยไม่เห็นมะนาวเนี่ย
ไม่ต้องซ้อนเอาแค่นั้นแหละจะได้
มาทำอะไร
แบกที่อื่นด้วยแล้วเอาไปขึ้น
มาทำอะไร มาทำอะไร
มันจะได้แบ่ง
ฮะ
มีกี่ที่
จะไปมอบน้ำกับเขาใช่ไหม จะไปมอบน้ำกับเขาใช่ไหม ใช่ไหม จัดไป กดเยี่ยมเยี่ยมก่อน
เออ
เยี่ยมด้วย
คิดหรอล่ะ
ปากแดงด้วยไปกินอะไรมา
ข้างในออกมา
ไปกินอะไรมาเนี่ยปากแดง
พอยัง
ฮะ ทำไมปากแดง
ไปเป็น
เขาไปซื้อของไอ้เคิร์นของอยู่ข้างนอก
เลยมันต่อสารกันเนี่ย
สองคนนี้เหมือนเป็นนักเกะกะเลยอ่ะ
ถอยลงลงเลย พากันลงเลย น้องมาถอยลงทางอยู่ข้างๆอ่ะ
ฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับ กว่าทีมงานจะได้มานะครับ
เขายกน้ำ
มา ช่วยกันนะครับ
ยุ่งกับเขา เห็นไหมเขาทำงาน เห็นป้าทำงาน
แค่ของยายเช็ค
เอาเมื่อกี้เห็นใส่เสื้อแดงไม่แมป
ครับผม เดี๋ยวแล้วทีมงานไม่พอใจ
ใส่ชุดขาว
แต่เมียใหม่ไหนว่า ไหนว่าสมอบดอกไม้ดอกกุหลาบ
ใส่ชุดแดงกลัวไม่ได้ผีไม่ไหม้อ่ะ เอาอันนี้ก็วิ่งตามนะ
กระลำกระทะทำดอกไม้ทอด
<laughs> เล่นตามเนี่ย
แต่โจตียิ่งกว่า
โจตีน่ะพี่ลงมันจะไปลากโจเองแต่พอดีไปเห็นไอ้ตุยเป็นคนตีโจ
มันจะเป็นไปกินมัน อันนี้อะไรดอกไอ้ดูตุ่มน้องนับได้กี่แพ็ค
ไม่ได้นับหรอก
เออมันเทิร์นสองมันได้อยู่
2 4 6ด้านล่างดูดิ
นั่งไงทุก
อยู่กับรถปลาอีก
เกิน
โดยประมาณ
เออ
ประมาณ
มันไม่รู้
ทำไมไม่รับโทรศัพท์
แค่นับมาข้างบนมีกี่อันลูก
2 4 6 8 10
แล้วก็บล็อกแล้วมึงก็ไปนั่งเหงาอีก
27ประมาณ52ประมาณ52 53 54ไม่เกิน50
21
อีกคนหนึ่ง21อีกคนหนึ่ง52
ไม่รวมข้างล่างเลย
ประมาณ
50กว่าแพ็ค
60 60ชั้นล่างมีเยอะกว่า
เดี๋ยวเราจะไปทำการมอบนะครับ
ฮะ
กำลังทำการเดินทางนะครับ
อะไร
ไปมอบบริจาค ให้คนกักตัวครับที่อยู่วัดและอยู่สนามชนไก่นะครับหนองแมงงาม2นะครับ เราได้เดินทางต่อนะครับ
บัตรวง
ตอนนี้ถึงที่เลยแล้ว
เอาน้ำมาถือไหมเอาน้ำมาถือด้วยไหม
ไอเอ็มมา
เอาประธานสภาด้วย ประธานสภา เอาหน่อยนี่
ต้องมอบไหมต้องยื่นมอบไหมหรือว่ายังไงทำมอบตรงนี้ เออ ท่านรองไม่ต้องถือประธานก็ไม่ต้องถือให้น้องเขาเป็นคนถือให้
ไม่ต้องถือ
ประธานไม่ต้องถือให้น้องเขาเป็นคนมอบให้แล้วก็จับกับเขา
เดินทางห่างกันก่อน ผม
มันห่างกันเกิน
เลนกว้างไม่ได้มา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โค้งโค้งโค้งเข้ามา
นั่งไหมนั่ง
ครั้งนี้ไม่ต้องได้
เออนั่นน่ะอย่างนั้นแหละ
พอดีภาพสวยเลยช่วงนี้ เอาอีกนี่เอาอีกภาพหนึ่งนี่ อีกกล้องหนึ่งอ่ะ
ถึงที่มอบมาแล้วครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับ คันหนึ่งครับ
เห็นไอ้เหล็กไผ่อยู่ที่ไหนบ้านครัว
อยู่ บ้านประเราะ ขึ้นลายไอ้นี่อยู่
ไผ่ข้าวฟรีน้ำฟรีเต็มที่เลยเราเห็น
เหลืออีก2 คันครับ
เต็มจัดก็เดี๋ยว
แต่เราต้องเดินห่างๆกันนะครับ วันนี้เราได้มามอบน้ำนะครับ อยู่วัดโสพลนะครับ หนองแม่งาม2นะครับ เป็นที่กักตัวครับ
ยกไม้มาลง
เดี๋ยวกำลังไปเอาผลิตอยู่ผลิตหลาย เอาลงนี่ก่อนก็ได้
คันที่2กำลังตามมาครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวกระมดเดี๋ยววางไว้บนนี่เอาคนละแพ็คละแพ็คละแพ็ค
มีตามมาอีกมั้ย ชื่อไม่เขาก็
ต้องเปลี่ยนเมมเยอะ
ไหนไม่ต้องเมม ไม่ต้องเมม เมมเดียวพอ ต้องไปล้างไอ้ตัวนั้น มันงานมันจัดในตัวเครื่อง
โอ้ดีใจมากๆเลยน้ำที่สำคัญนะมีวันหนึ่งน่ะขาดไหมมาลง40 แพ็คน่ะหมดแป๊บเดียวเลยไหม มันอดน้ำ
ยิ่งจะอากาศร้อน
สทต้องเนี่ยเอามากันเลย
ยิ่งจะอากาศร้อนด้วย
ใช่อากาศร้อนด้วยแป๊บเดียวบอกขอโทษนะครับผมขอน้ำอีกได้ไหมอะไรเงี้ย เขามันอากาศมันร้อนน่ะเนาะ
อันนี้ขนาดอยู่ในป่านั่นเลย
เหมือนฝนจะลงเลยนี่มันอ้าวเลยนี่เนาะ
อ้าว
เขาไปกินเขาหมดขวดเปล่ามีแต่ขวดเปล่าเขาไม่ได้มีกินเลยเพราะว่าเขากินใครกินมันนะ
รอผลิต
ของชำร่วยเขาจะมาให้ผู้กักตัวใช่ไหม500
ช่วงนี้จะมืดหน่อยนะครับ เพราะมาค่ำแล้วครับ ก็จะรวมตัวกันได้นะครับ เพราะบางคนมีธุระอะไรบ้างครับ เลยคันหนึ่ง ปี3คันพอดี
ครับ เดี๋ยวไปเทศบาลต่อ
ต้องไปเข้าเวรเทศบาลต่อ
โอ้เยี่ยมมาก ศูนย์เราเนี่ยเป็นศูนย์ที่ห้องน้ำเยอะที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์
ที่ห้องครับ
น้ำ40 กว่าห้อง
รองรับผู้ป่วยที่ ขั้นท้องเสียโดยเฉพาะใช่ไหมครับ
ไม่นี่ผู้กักตัวแต่ว่าเราเน้นคนละห้องไงคะ
40 ห้อง
ที่ว่าบางทีก็ต้องครอบครัวหนึ่งมา4-5 คนต้องห้องเดียว เพราะว่ามันยังไงมันก็50 60 70แล้ววันนี้
ใช่คนละห้องเลยเวลามัน
ครอบครัวหนึ่งก็ห้องหนึ่งพอดีอะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันมาแล้ว
ค่ะถ้าครอบครัวเนี่ยก็ให้เขาให้เข้าห้องเดียวกัน ผู้กักตัวดีใจลงเฟซเลยว่าออกไปกลิ้งแน่วันนั้น อาหารอร่อยค่ะบริการดีมีน้ำมีดูแลทุกอย่าง
ครับผม
ออกไปกลิ้ง
ชื่นชมอยู่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับกลับก่อนแล้วครับ
ทานกาแฟไหมคะ
โอ้จะนอนครับ
กลับก่อนแล้วครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอา
โอ้ ขอฝากคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แฟนเพจถ่ายเล่นๆและช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ สวัสดีครับ